GMMTV แจ้งปอนด์ณราวิชญ์หายป่วยโควิดแล้วไม่ต้องกักตัว หลังจากก่อนหน้านี้ออกมาแจ้งผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับหนุ่มปอนด์ณราวิชญ์นักแสดงหนุ่มในสังกัด GMMTV ล่าสุดทางต้นสังกัดได้ออกประกาศแจ้งข่าวดีนักแสดงหนุ่มหายป่วยโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยไม่ต้องกักตัวเนื่องจากทางแพทย์แจ้งว่าเชื้อตายแล้วไม่สามารถแพร่เชื้อได้โดยมีเนื้อหาระบุว่า ประกาศแจ้งผลการรักษาโควิด สิบเก้า ของปอนด์ณราวิชญ์เลิศรัตน์โกสุม GMMTV ขอแจ้งให้ทราบว่าจากกรณีที่ปอนด์ณราวิชญ์นักแสดงในสังกัด GMMTV ได้ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียวจึงทำการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ติดตามอาการและรักษารวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องแล้วนั้น ล่าสุดทางทีมแพทย์ได้แจ้งผลการรักษาของปอนว่าขณะนี้ผลตรวจร่างกายปกติดีทุกอย่างเชื้อโควิด สิบเก้า ในร่างกายไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วจึงให้สิ้นสุดการรักษาในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้โดยไม่ต้องกักตัวเนื่องจากเชื้อตายแล้ว GMMTV ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน